ก็ผมก็ยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์ใหม่ของผมก็เป็นซีรีส์ Let's Play Minecraft PE ครับผมนะก็เป็นซีรีส์ใหม่นะฮะก็เป็นซีรีส์ธรรมดาซีรีส์หนึ่งนี่แหละก็จะมีการเชิญผู้เล่นคนอื่นมาเล่นด้วยครับผมวันนี้ก็มีซีรีส์ร่วมกันนั่นเองครับผมนะฮะก็งั้นก็มีเรื่องจะบอกอีกนึงก็คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่เสียงเพลงใน3 EP แรกครับผมเนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องเสียงนิดหน่อยครับผมนะทีนี้ก็นั่นแหละ พี่ช่วยก็จะลองเอาเพลงมาใส่ดูครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยละกัน
ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมผมขอเวลาพูดถึงผู้สนับสนุนกันสักหน่อยครับผมนะครับ และนี่ก็คือรายชื่อผู้สนับสนุนเบื้องต้นครับผมนะฮะอันนี้ก็งั้นขอขอบคุณครับผม ผู้เป็นสมาชิกตั้งแต่คนที่เข้ามาใหม่คนที่เข้ามาต่ออายุหรือว่าคนที่เพิ่งเป็นอยู่แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นสมาชิกเบื้องต้นครับผม ส่วนผู้สนับสนุนผู้ถูกกล่าวถึงตอนนี้ก็มี 3 คนได้แก่ AK 303 Channel The Tom TNTTH แล้วก็ ห้องดนตรีกุสุปชัยผมยังไงก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนผู้ถูกกล่าวถึงทุกคนที่ยังเป็นผู้สนับสนุนผู้ถูกกล่าวถึงกันอยู่นะ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจครับผมสมัครสมาชิกครับผมนะฮะก็กดได้ที่ปุ่มว่าครับปุ่มติดตามครับผมนะฮะแล้วก็15 บาทต่อเดือนก็จะมีป้ายกับผู้สนับสนุนกับรูปอีโมที่ผมวาดเองครับผมนะฮะ
最初は瞬きほどの一瞬しか止められぬ能力だった。しかし、首の傷が馴染んでくるにつれ、2秒、3秒と長く止められるようになった。今では5秒は止めていられる。時が止まっているのに5秒と考えるのはおかしいが、とにかく5秒ほどだとジョセフ。波紋で全身ガードしているんだったな。100年前は血と手を焼いた波紋だが、ザ・ワールドの前では全く無力のもの。
พี่เปิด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 
โอเคพี่
เปิดดิพี่
อ้าวไม่เปิดเหรออ้าวเหรอผมเปิดเหรอ
พี่อะ
ผมก็ไม่ใช่ก้าวคุยกันด้วยนะครับผมนิวผม Pekiller แล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเราจะมาทำการเล่นนะครับจะมา cast Minecraft Summoner The Series นะครับผมกับ
ผม ThamTvMaster ครับผมนะสมณแนหมายเลข2ครับผมนะฮะ
DEN_TH ครับ
สมณแนหมายเลข 3ครับผม
ใช่ครับ นะสมณแน The Series มาคือวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเราค่อนข้างที่จะมีของเหล็กหรืออะไรพร้อมแล้ว แล้วก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่า part ที่แล้วเราไปเจอหาอะไรกันมา คือมันว้าวมากเลยนะครับผม part ที่แล้วเพราะงั้น part เนี้ยผมคิดว่าเราจะไปหาศูนย์วิจัยกันนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่อยากรู้ว่าหน้าตาศูนย์วิจัยมันจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ผมอยากรู้ว่าข้างในมันจะมีอะไรให้เราปล้นไหมนะครับ ก็คือง่ายๆคือพี่ไทม์พี่ไทม์หลบ
ว่า
ด่วนผม ไอ้ตรงนู้นน่ะมันจะมี spawn เกิดเว้ยมันจะเป็น
ฮะ
spawn แลบ พี่ดู
ภูเขาสูงเลยนะ
คอยดูพี่ คอยดูคอยดู
อุ้ย
ตรงนั้นน่ะ
อุ้ยเป็นรูปไอ้นี่นี่ว่าตักเกอร์บ็อก
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยแหลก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 ทำอะไรกันเนี่ย
อันดับ
ไม่ใช่เลยพี่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันคุกขังพี่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเข้าอย่าเข้า
คุ กเหรอเฮ้ยแต่ข้าพวกนี้ได้ปืนนี่
อันคุก ใช่ใช่แต่มันคุกใหญ่
อุ้ยโดนยิงพี่โดนยิงพี่โดนยิงพี่โดนยิง
พี่ชิบหายละ พี่ถอยถอย
พี่โดนยิง
อย่าสลบอย่าสลบ
เออ
ปืนอย่าสลบ
มึนหัวมึนหัว
ชิบหายพี่เราจะมาหาแลบเราเจอหาอะไรเนี่ย
บุกคุกไหมอยากได้ปืนแม่งอ่ะ
โอ้ยลองไหมสักตัวไหม
แต่มันมี4ตัวแล้วตอนเนี้ยมันมี 4-5 ตัวแล้วว่ะ
ตอนเนี้ยเป็น
เชี่ยพี่จะลอบเข้าก็ไม่ได้เอ้ยลอบเข้า
เฮ้ย เรามีโล่เรามีโล่ลืมไปเรามีโล่กลัวอะไรวะเรามีโล่อยู่ใช่ไหม
เฮ้ยผมอยากรู้ว่าข้างในมีอะไรงั้นพี่ทามส
เฮ้ย เจอเพชร
อุ้ยแต่
กัดไว้ข้างนอกให้หน่อยเดี๋ยวผม
คือมันกัน damage ได้เว้ยแต่เราติดสถานะไอ้มึนหัว
พี่ทำกันให้หน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวพี่เอ้
ผมจะไปดูว่าข้างในมันมีอะไร
ยน้องขอก่อนพี่ถอยมาก่อนน้องถอยมาก่อน
เฮ้ยโอ้ย
พี่แตกว่ะไอ้เหี้ย
พี่มันเกิดตรงเลวีเลย
เฮ้ยไม่มันเป็นคุก Chaos Insurgency คุกของ Chaos มันเป็นคุกของ Chaos Insurgency เว้ย
เชี่ยพี่เจออะไรเนี่ยพาสามกูเจออะไรอีกแล้วเนี่ย
มันโยนทุกอย่างให้กูทุกอย่างมันกูแบบเฮ้ย part 3มันไม่สนุกว่ะเอ็นเอาคุกไปเลยเอา Chaos Insurgency 2อัน มันเกิดการของมิติเว้ย SCP เราดอเลยไม่ได้เว้ยบอกแล้วมันเกิดการของมิติเว้ยมันทำให้เกิดเราเจอพวก
คือเหมือนแบบ
Chaos Insurgency เว้ย มิติวาร์ป
เชี่ย
มิติวาร์ปว่ะมิติ
แล้วคือเจออะไรไม่เจอไงแม่งเจอพวกนี้ไงแล้วเจอคุกที่มันแบบว่ากันหนาๆเฮ้ยผมอยากรู้มันข้างในมันมีอะไรพี่ทำบุกวะ
พี่ไม่เอ้ยพี่แอคว่ะพี่แอคพี่ไม่มีว่ะ
นะ
พี่ผมมีแต่มันใกล้จะแตกแล้วพี่
พี่เหมือนกันพี่มีแต่ใกล้จะแตกไงพี่ไปซ่องก่อนซ่องก่อนซ่องก่อน
กลับไปค้าไหมกลับไปค้าก่อนกลับไปค้าก่อน
แพ้ก่อน
กลับ
อุ้ย
ไอเด่นเด่นเด่น
ลืม
อะไร
มาต้องมาให้ครบต้องมาให้ครบไม่งั้นไม่ได้ ต้องมาให้ครบ
อะไรกู หาการเดียนอยู่
ชิคโล เป็นไงวะโหโลครึ่งหลอดแล้วอะ
หากาดอยู่
โลกผมยังไม่ลดเลยว่ะพี่
โล
อย่ามายุ่ง
ใช้ไง
พี่โดนไปครึ่งหลอดแล้ว
อย่ามายุ่งกับผมผมหาการเดียนอยู่
โอ้
ไม่น่าเจอมันไปแล้วเปล่าการเดียนอะ
พี่ดูไอเด่น
ยัง
ประเดี๋ยวมันมาแค่ครั้งเดียวมันมา reset หรือเปล่า
มันมา reset หรือเปล่า reset โลกไอ้สัตว์เห็นกูมันกู OP เกิน
โอ้ย
โอ้คนคุยทักมา
ไปไหนของกันเนาะ
โอ้พี่คนคุยทักมา
จะงอแง จะงอแงนะ ถ้ามึงไม่มากูงอแงนะ
บอกเรื่องมึงหรือเปล่า
คือเอ้ยลืมบอกถ้าเขา ถ้าเกิดท่านผู้ชมงงนะครับคือเราไปเจอการเดียนมาเว้ยหลังปิดคลิปอะ
เออใช่เราเจอลืมบอกไปเราเจอการเดียน
คือแม่ง
เกตการเดียน
แบบ เออคือเออกันเลยอ่ะตอนนั้นคือเออตายไงวะ
ไปไม่เป็นแหละ
แม่ง
ทุกคนตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นคือเออกันหมดอ่ะ
แล้วคือตายไม่เห็นชื่อไงมันตายแบบทับคิวเลยพี่
อย่างช็อกอะตอนที่พี่โดนอะเจอของดี
โอ้
เอาไง
งงอ่ะไม่
บุกลัง Chaos Insurgency
ไอว่าเจอ ยีนการเดียนอ่ะชอบกันนะแม่งเจอตัวจริงเลยดี
แม่งมาไอ้ตัวจริงแม่งมาจะเอ๋อะไรสัตว์เชยหายอะเรียบร้อยเลยสัตว์
บอกว่ามึงเอายีนกูไปใช่ไหมเอายีนกูไปใช่ไหมอย่างเงี้ย
ไทยมาตะฟักเกอร์เลยอ่ะ
นี่
มาเล่นมาบุกรังไอ้คุก
บุกอันนี้พี่กำลังดูว่า
อยู่ไหนกันนะ
พร้อม
กาด
แม่งเอ้ย part 3กูเจอเฮียอะไรอีกเนี่ยกูจะมาเจอแลบแม่ง
Chaos Insurgency มาขวางทางไปสัตว์
อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เราไปทางหลับไอ้เหี้ย Chaos Insurgency แม่งตั้งขวางเลยใช่ไหม
เอา
อยู่ไหนกันนะทุกคนอ่ะ
เดาติดรอออกไปแล้วเอ้ย
ไม่
ไปรับพี่ไปรับเดนหน่อย
ไอ AI มันเห็นนี่มันเป็น aimbot ไอ้สัตว์เอ้ยทางนี้โล่งทางนี้โล่งทางนี้มีกี่ตัวสองตัว
เด่นมาดิเด่นโอ้โหพี่แม่งยิงมันระยะไกลยัง
ถ้าเกิดพี่ขุดหลุมแล้วโผล่เข้าไปข้างในอุ้ยมันอยู่ใต้นี่ด้วยมันอยู่คอมไอเนี่ยอะไรวะ อยู่คอมเลวีน่ะ
เด่นออกมาจากหมู่บ้าน
มันคอมเลวีเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมมารับเด่นก่อนเด่นมาเด่น
โดนยิงโดนยิง โอ้โหเจ็บเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด
เด่นที่ไหน เด่น
ว่าโอ้ว่า
ถ้าเราจะบุก Chaos Insurgency เอาไงดีวะจะสนจะบุกมันไหมหรือว่ายังไง
ไม่ได้อยู่
ต้องหมาต้องหมา
เฮ้ย
บ้านเลย
ไม่
มันยิง SCP ตายห่าเลยว่ะ
เด่นอยู่ไหนอะ
หลังหมู่บ้าน
หมู่บ้านไหนอ๋อเจอแล้ว
อุ๊บ
เนี่ยเห็นชื่อกูไหม
แตกคุณผู้ชม
เรียบร้อยพี่ตามกูตาย
ตั้งทาง
มันยิง SCP ตายเลยเว้ยพวกเนี้ย มันสู้ไม่ได้ว่ะ
ไปไปไป
ยังไม่มีแผนอ่ะ
เชี่ยไม่ที่มันเรายังของเรายังไม่พร้อมวะผมว่า
อันพี่ได้อะไรมาวะเมื่อกี้ไปเก็บของชาวบ้านมาได้
เชี่ยอะไรอ่ะ เอ้ย
คุก
มันเป็นรังไม่เป็นรังของ Chaos Insurgency เป็นฐานทัพของ
พี่กูมี TNT อยู่
Chaos Insurgency เลยเว้ย
พี่ กูมีไฟแช็กกับ TNT อยู่
เฮ้ยอันนี้มีประโยชน์อันนี้ประโยชน์แล้วอันนี้มีประโยชน์แน่อันนี้ประโยชน์จริง
เอาไง
อันนี้มีประโยชน์จริง
กูครับ TNT น่าจะครับ TNT อยู่ดู
โอ้ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มีประโยชน์จริงจังหวะนี้นี่ประโยชน์สุดแล้ว
คนทักมา คือนี่ขนาดเราคิดว่าเราของพร้อมแล้วนะมาเจออันนี้แล้วแบบเชี่ย
คือแม่งจอกคือเอฟเฟกต์ยาแม่งจอกก่อย
พี่พร้อมยัง เอ้ยพี่ขออาหารหน่อย
พี่ ผมขุดพี่ผมขุดแล้ว พี่ผมมาข้างในแล้ว
เอาระเบิด
เฮ้ยพี่อย่าพึ่งดิ
เจออะไรข้างในวะ
พี่อย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งพี่ถอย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 
ไม่เจออะไรเลยไม่เจออะไรเลยเฮ้ยเด่นอย่าพึ่ง
พี่ถอยถอยถอยพี่ถอยไม่ทันแล้วพี่
เด่นอย่าพึ่งเด่นอย่าพึ่ง
ไม่ทันแล้วพี่
รอมาข้างในก่อน
ไม่ทันแล้ว
ขุดออกออกพี่
มึงคุณระเบิดอยู่คุณวางระเบิดผีมีระเบิดผีระเบิดผีระเบิดถอยถอย
มึงเอาไป พี่ชามวีไหนวะ
พี่ทำเข้ามาข้างในได้ปะ
พี่ชามไอ้เชี่ย
อยู่บนเลวีนไงนี่พี่
เข้ามาข้างในเข้ามาข้างในเฮ้ยมาบุกไอ้เชี่ยกูนึกว่าสบายเลยแต่พวกกูเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
พี่ดูหน่อยดูหน่อยข้างในมีอะไร
อุ้ยข้างบนแตกข้างบนมันยิงข้างบนยิงข้างบนอยู่ข้างบน รีบเข้ามาก่อนค่อยๆเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
นี่ ผมรู้อยู่เนี่ยผมอยู่ข้างในผมอยู่ข้างใน ผมรู้อยู่ข้างในมีอะไรบ้าง
พี่อยากเข้าไปดูข้างในมีอะไร
เชี่ยโอ้มันเป็นทางเขาวงกตเลย
โล่พี่แตกแล้วว่ะ
ไม่มีเชี่ยเลย
โอ้โหดีต้องระเบิดว่ะ
พี่มันต้อง
ไม่ไหวว่ะ
พี่มันต้องเข้ามาข้างในเสร็จแล้วใช่ไหมพี่ต้องขุดขึ้นมาอีกอ่ะแล้วก็ต้องขุดขึ้นอีกพี่
โอ้
โล่พี่แตกว่ะเหี้ยมันยิงโล่กูแตกเลย
นี่ จี มาต้องกู
นี่ผม
โอ้โห
ขุดขึ้นอยู่ พี่อีท้องอีช่องอีอะไรเนี่ย โอ้โห
เชี่ยกองเต็มเลย
อะไรวะอะไรวะ
กล่องเต็มเลยแป๊บนึงมึงอยู่ไหนเด่น
กองเต็มเลยเต็มเลย
ปั๊บกำลังไปหาอะไรไปหา
อุ้ยอุ้ยอะไรอะ เฮ้ยมี spawn อะไรอะ respawn anchor อะไร
เล่นอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่ง เล่นอย่าเพิ่งอย่า เพิ่ง
respawn anchor เหรอเฮ้ย
รอพี่รอ
ไม่
respawn anchor เหรอ
ก่อนพัก
กล้องกล้อง
เฮ้ยนี่มัน
เออใช่ใช่พี่ใช่ใช่ spawn
ชุบ ใน Nether มันเป็นเหมือนจะเกิดใน Nether เว้ย
อ๋อ อ๋อ
พี่ผมสู้กับไอ้นี่อยู่
เออมีพี่ถามแล้วมีความรู้
นะฮะนึงแล้วฮะ
มันยิงผมไม่โดนอ่ะ มันค่อนข้างแหลกไงตอนนี้มันแหลกเพราะมัน spawn เยอะ ตอนนี้มันแหลกอยู่
เดี๋ยวพี่ทำไฟก่อนมืดจริงมืดจริงมืดมืด
เฮ้ยพี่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 เจอนี่แล้วพี่พี่เจอนี่
พี่ ชิบหาย ผมว่าไม่ใช่แล้วตัวนี้ไม่น่าใช่เรื่องแล้ว
พี่ทำมานี่ พี่ทำ ทำมานี่ พี่ทำมานี่พี่
ปั๊บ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 พี่ทำก่อนปั๊บนึง
พี่ทำมานี่ พี่ทำมานี่เร็ว พี่ทำ
ปั๊บก็หาอะไรมาหา
เฮ้ย
มืดอยู่
พี่ทามมันตาย
อยู่นี่นี่พี่มานี่ พี่เปิดกล่องนี้ดูแม่งมี
อะไรวะ
spawner อีกแล้วเนี่ยไอ้ lucky block อะ
เฮ้ยพี่ผมได้มีดมาพี่ผมได้มีดมา
เฮ้ย เฮ้ยเพชรว่ะแล้วก็กล่องไอ้นี่เฮ้ยแล้วก็อะไรอ่ะ
มีเพชรมีเพชรมีเพชร
เอ้ยขโมย SCP ขโมย SCP 682
อ๋อ อ๋อดีแล้วพี่ดีแล้ว
พี่ทามพี่ทามพี่ทามไปไหน
พี่นี่
มึงอยู่ไหนอ๋อเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวกูขึ้นไปชั้นสองละ
พี่จุดไฟ
พี่ทามไปไหน
อยู่นี่อยู่ข้างล่าง
ทามอย่าเพิ่งพี่ทาม
นี่อยู่กับกูอยู่กับกู
รอผมก่อนรอผมก่อนพี่ทามมาตรงผมมาตรงผมด่วนๆเลยด่วนๆเลยแบบด่วนมาก
เชี่ยอะไรวะอันนึงจุดไฟก่อน
ทำไม
ผมเจอ SCP เว้ย
ทำไม
เฮ้ยใช่เหรอ
ฮะ กูไม่ไหวแล้วพี่ทำ
ไม่รู้อ่ะคล้ายๆ
เฮ้ยจีอย่าเพิ่งระเบิดอย่าเพิ่งระเบิดเหรอ
อ่ะ ระเบิดเลย
ถอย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 
อ๋อพี่ไม่ใช่ SCP Skeleton
โอ้ยเฮีย
เชี่ยคนรีบกันเลย
อ๋อ พี่ทาม พี่ทาม
อะไร
ว่า
ใช่แล้วอ่ะ
หนักแล้ว คือผมฆ่าไอ้นี่ได้คนหนึ่ง แล้ว
กล้าเหรอ
คือไอ้ชาออสอะใช่ผมฆ่าชาออสได้คนหนึ่งทีเนี้ยได้ไรเฟิล
บุเคออสนะ เฮ้ย
ammo มาแล้วก็ได้
อุ้ยกูเจอ SCP พี่เจอ SCP ว่ะ
อะไรนะ ความ อ่ะโหหนักเลย
พี่ไอ้เชี่ย
ที่แหลกมากพี่ตรงๆตอนเนี้ยคือแบบ
ต่อยคนต่อย คนต่อย
คนรับ ไอ้เด่นเนี่ยไปทางนั้นเด่น
แต่ไม่ได้ไปเชี่ยเลย สัตว์ตกใจ
เนี่ยพี่ทามผมได้นี่มา
อะไรวะ
ปึ๊บแล้วก็ได้มีดมาด้วยพี่
เฮ้ยพี่ได้นี่มาข้อมูล SCP
มีดไหนผมขอ ของ SCP
นี่ถือแล้วมันถือแล้วเป็นข้อมูลเลยเว้ย
เช
เหมือน map อะเหมือน map เหมือน map มันเหมือน map เลยเว้ยแต่มันเป็นไอ้นี่
เนี่ยทุกคนผมได้นี่มาเมื่อคืนเลย
อ๋อ ของตัวเนี่ย 682แต่
ไอ้นี่พี่ได้เหมือนกัน
เฮ้ย
เรายังไม่เจอเลยพี่
พี่ได้บล็อกนี้เหมือนกันพี่ได้เหมือนกัน
มี lucky block เฮ้ย
เฮ้ย
lucky block ด้วย
อ๋อไอเดนมึงอย่าเพิ่งวางแทนที่มึงจะไปวางที่บ้าน
อ่าใช่ไหม
มันไม่มีที่ไอ้นี่ที่เก็บของ
งั้นเอาไงดีงั้นปล่อยเลยไหม
ปล่อยเหี้ยอะไรขุดเลยดีรอเหี้ยอะไร
คุยก่อนได้เลยไหมได้เจกแล้วพี่ได้
ก่อนผมก่อน
AU อีกแล้ว
ได้076เฮ้ยไซบอกพี่
เอ้ยไอ้นี่ปะเคนวะ อ๋อสอดไซบอกหรือเคน
เออใช่ใช่ใช่ แล้วก็
คนไหนคนไหน
UA พี่เอาอีกแล้ว UA 365
เอกลุ่มคืออะไรวะ
UA นี่ Universe หรืออะไร Ultimate
Alternative Universe อะถ้าพี่รู้จักอะ AU อะ AU AU วะ
พี่ไม่ Ultimate แล้วตอนเนี้ ยถอยเลยไม่ถอยเลยตอนเนี้ย ไม่ Ultimate แล้วถอยเลย
โอ้ยพี่อยากสำรวจต่อเพิ่มนิดนึงว่ะ พี่มีท็อตเลยอยู่อะ
ห้า
พี่ทาม เข้าไปดูที่
ตัวไงต้อง search ว่ะ
ลองเข้าไปดู
อุ้ยเคออสเคออส
สวยพี่ตู้มาเลย ผมจะเป็นพลังแตงโม
พี่เดินไม่ได้ว่ะ แหลกกิ้ง
พี่ว่ามันมียาแน่เลยพี่ ช่วยดีกว่า
แหลกไหวอะ มันยิงใครอะ
คือ มึงมีมีดแต่ว่ามึงปืนคือมึงขยับแต่คือ ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
พี่มันยิงพี่แต่มันยิงไม่ก็ยิงไม่โดนตอนนี้พี่โดนละ
มันยิงไม่โดนเว้ยเพราะว่าแหลกเพราะว่าพี่
มึงยิงสแกนก็มีแหละ
หรือเพราะ
มันแหลกอ่ะเออ
หรือมันมีแค่มีดวะมันก็ไอ้ปืนมันใช้ไม่ได้แต่ว่า
งั้น ฆ่าเลย
ปืนมันกระสุนหมดปะ
ไม่มีกระสุนเปล่า
กระสุนหมดปะกระสุนหมดปะ
โอ้แหลกอ่ะ
เออกระสุนมันหมด
เฮ้ยตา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 ย
ศพ
ได้ของวะนี่ไง
กระสุน
โอ้
เฮ้ยพี่ ทาม
พี่
อะไรวะ
ไอ้พี่ยาพี่ยาอะไร
ดูในมือพี่
ไปดูยาอะไรพี่ยาอะไร
ดูในมือ
มือกูดูไม่ออกถืออะไรอะปืนเหรอ
เอเค
โยนอะไรโยนนะ
มาบ
แป๊บเดี๋ยวพี่ทิ้งก่อนทิ้งของก่อน
ยาแหละ
อ๋อเอ้ยปืนมันไม่เห็นนี่หว่า
มันสับปืน 3D เป็น 3D ปะ
ปืน3D พี่แต่ว่าตอนโยนไม่เห็น เนี่ยมันล่องหนอยู่นะ
พี่โยนทิ้งขยะอยู่ขยะของเกินของเกินของเต็มของเต็ม
หนึ่งนะ
ได้เพชรมาด้วยพี่ได้เพชรมา
นี่ไงอยู่นี่ไงแป๊บนึงพี่ทามออกมาก่อนพี่ทามอ่ะพี่ทามโยนให้ละตรงนี้
นี่ไงของพี่เต็มอยู่เรื่องของพี่เต็มอยู่กระโดด
ตรงนี้
อุ้ยล่องหนอยู่เนี่ยมันล่องหนอยู่เหรอ
จะหาทางเลย นี่ไหนพี่มันล่องหนอยู่เนี่ย
เคปะพี่ขอ
น่าจะเห็นคนเดียวปะ เห็นคนเดียวปะเห็นคนถือ ใช่ไหม
ถ้าเป็นโมเดลสามมิติไอ้เห็นคนถือเดี๋ยวมา
นี่ข้างหลัง ตรงประตูเนี่ยเออ
กดเล่าแล้วกัน
อุ้ย อู
นี่แหละ
เฮ้ยอะไรที่คีย์การ์ด
ไอ้คีย์การ์ดเหรอ
กูของกู
เฮ้ย
กูของกูของกู
คีย์การ์ดพี่
คีย์การ์ดมันโยนเล่นเนี่ยเฮ้ย
กล่องไปแล้วสร้างกล่องไหมพี่เดี๋ยวใครมันโยนเล่นวะ
กู
เก็บก่อนเก็บก่อนก่อน
มันเก็บไปได้พี่เก็บได้แล้ว
Potion of Timing เอามาทำไมอ่ะเก็บไว้เลยเก็บไว้เลย Timing ไม่ใช้ Timing นี่มันฆ่าตัวตายเหี้ย
เฮ้ยแล้วมันเกิดเรื่อยๆคีย์การ์ด
สำรวจแล้วพี่ขอสำรวจนะไม่ไหว
เฮ้ย
ในห้องเราอะ
คีย์การ์ดเกิดเรื่อยๆหรอ
ไม่รู้อะ
อ๋อพี่ เฮ้ย หรือกูคิดไปเองวะ
ไม่รู้จะไปรู้ไหม
พี่ถ้าตีอ๋ออันนี้มัน
ไม่
SCP ป่ะเนี่ยมันตีคีย์การ์ดแล้วมันเกิดเรื่อยๆเลย
เออว่ะใช่ใช่ใช่ SCP เนี่ย ใช่ใช่ SCP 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 คีย์การ์ด
ว่าใช่ว่า SCP
SCP ว่ะ SCP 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 คีย์การ์ดปลอมนั่นเลย
แม่งเอ้ย กูก็ตกใจหมดไอ้ห่าแม่งเกิดเรื่อยๆเลย
เอาไงดีวะบุกเข้ามาห้องนี้นี่ห้อง
แหลกเลย
generator นี่ว่ะห้อง reactor เลย
พี่ข้างบนมีอีกข้างบนมีอีกเอาไหม
ไปไปจัดอันไหนก็มาแล้ว
ซักหน่อย
เอาแม่งให้หมดเลย
แป๊บนึง ที่ขุดอยู่ไหน <laughs> ที่ขุดแตกหมดแล้ว
เอาใครเอา AK ไหมถือ
แตกเลย
AK ไหมหรือว่าไง
แล้วแต่เลยพี่รอโอ้โหกูรู้แล้วไปไงข้างบนน่ะกูรู้เลยอ่ะ
งั้นพี่ถือกันพี่ ใครตายวะ
กู
เดินตาได้ไงอ่ะไม่มีชื่อขึ้นฮัลโหล
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วย
ไม่รู้อ๋อกู ติดบั๊กลินตายติดบั๊กตายอ่ะมันตายอ่ะกูดำดินอ่ะพี่ทีวีกูไปไหน
ไหนสัตว์
อุ้ยเอ้ยเจอของดีว่ะในนี้ของเยอะเอ้ยนั่นกับเอเจนซี่ว่ะ
พี่
วิสุเขียวฮอตว่ะ
ทีวีหน่อยทีวีหน่อย
พี่
ทีวีหน่อยทีวีหน่อย
ใน Google พี่
เฮ้ยได้ Google
กูเกิล เอา
ใน Google ที่มันเอาไว้ดูตอนกลางคืนน่ะ
ในวิชั่น
เนี่ยพี่ทามใส่ดิ
Google
พี่มีอยู่ปะ
เหี้ยแม่งกูเจอแต่ของดี
พี่ว่าพี่มีว่ะ
นี่พี่ทาม
ของพี่มีคือเกียวเอเจนซี่
อ๋อพี่ทาม กดคลิกกดคลิกคือเนี่ย กดคลิกกดคลิกกดคลิก
โอ้ย
กดคลิกเป็นการหยิบ คลิกปกติอ่ะ
ของพี่เต็มกระเป๋าป่ะมันเลยบั๊ก
เออใช่ใช่ใช่เกี่ยวพี่คีย์การ์ดด้วยคีย์การ์ดด้วยของมันเต็มกระเป๋า
แป๊บหนึ่งพี่ต้องปรับ
เดี๋ยวผมไปหา
ไอ้นี่ฮัทเป็นปกติว่ะ เดี๋ยวต้องกลับไปเก็บคีย์การ์ดว่ะ แป๊บเดี๋ยวพี่ปรับ HUD ก่อน
ใช่ใช่
HUD มันเป็นแบบไอ้นี่มันทิ้งของยาก
เฮ้ยเดี๋ยวคือเดี๋ยวเพิ่งสังเดี๋ยวไปหามันเพิ่งสังเกตว่าไอ้เหี้ยเรามีทองเยอะ
อ๋อกดย่อค้างเพื่อเป็นการใส่นี่ไงผมมองเห็นตอนคืนแบบ สว่างจ้าเลยพี่
มาแล้ว
แป๊บเดี๋ยวพี่โยนของนี้ไม่ใช้ก่อน
วิเท่เท่พี่ทำ
ที่ทางหัวแล้ว
เชี่ยมอนนี้กูชอบบอกเลย อะไรดิพี่ทามครับกูเจออะไรวะน่ะ
พี่กูมาพี่ ไปเจออะไรกัน
เดินไปช่วยเก็บของก่อนไหม
เอ้าที่ไหนกันล่ะ
กระสุนมันไม่ลงแตกว่ะ
เนี่ย
ที่ไหนกันวะ คุณระเบิดแล้ว
พี่มีชุด Chaos ว่ะพี่มีชุด Chaos พี่มีชุด Chaos
พี่ไทม์
มาละ
ว้า กูเจอของดีแล้วพี่
อะไรวะ
มันเป็น ดาบของเชออสแล้วก็
พี่ได้ชุดเค
ค้อน
พี่มีชุด Chaos อยู่พี่มีชุด Chaos
เดทอย
มีซักศพว่ะซักศพ
เฮ้ยสร้างศพเอาพี่สร้างศพเกี่ยวพี่ไทม์พี่ไทม์
The Toy
อะไรวะ
ดูกล่องนี้
มันคืออะไรวะ
อะไรอะไรอะไร
กล่องนี้กล่องนี้กล่องกล่องได้
อู้
โอ้
พี่สามบอกเลยของโคตรดี
ของดีจริงอ่ะของเขาดีอ่ะ นี่ EP 3อ่ะเนี่ยเอ้ยกูเจอของเอ้ยดูคนนี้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 
จะตาย โอ้ยได้ได้
เอ้ยกล่องนี้ก็ของดี บอกแรกเว้ยบล็อกสุ่มบล็อกสุ่ม lucky block SCP
เอาไอพีหลุดพี่
ลาก่อย
ฮัลโหลครับพี่ดามผมเน็ตหลุด
ไอพีหลุด
ไอ้ Discord หลุดพี่ดามผมมีคำถาม
ไอ้นี่
lucky block SCP พี่เก็บมาแล้วไม่ทัน
มีคำถาม พี่ดามผมมีคำถาม
ว่า
แน่ใจว่า part 3
ไม่รู้ว่ะเหมือนกัน
เออไม่แต่ก็เหมือนไอ้ part สองกับพี่มึงงงไง
มันไวมากอะทุกอย่างมันไปอย่างรวดเร็วอะ
พี่ ของ ในกล่องนี้คือแบบ XM 25
พี่ข้างบนมันมีอะไรอ่ะมันมีข้างบนอีกใช่ไหม
พี่สงสัยและ EP 5เราต้องทำอะไรวะ
ไป
EP 5เนี่ยอยากรู้
ปะล่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
หาแม่งเลย
แป๊บนึงอย่าพึ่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 งขอสำรวจตรงนี้ก่อนว่ามันระเบิดต่อเอ๊ะตรงนี้ที่มีกล่องอีกไอเดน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 ขุด
พี่ ห้องแตก
ทะลุได้ปะ
กล่องกูแตกครับกูทะลุกูทะลุไงวะ
มันเป็นห้องเหรออ๋อมันเป็นห้องผ่านพี่ข้างล่าง
อุ้ยพี่ล่วงว่ะ
มันให้เราเดินมาเอง
พี่ล่วงกับมาตรงนี้เราเข้ามาว่ะแป๊บนึงนะพี่ขึ้นไป
ก็คือ
เฮ้ยทุกคนแป๊บนึงอยู่รวมก่อนอย่าเพิ่งแยกผมว่าอยู่รวมก่อนดีกว่าตอนนี้
ยังไงวะ
พี่มีชุด Chaos ผมชุด
แยก
Chaos ดีไหมพี่จะใส่ชุด
ว่า
Chaos ดีไหมวะ
เออพี่ต้องถอดชุดก่อนพี่ต้องถอดไอ้หมวกก่อนเว้ยพี่แล้วกดย่อใส่ย่อค้าง
หมวก ถอดหมวกก่อนใช่ใช่มัน
ขอลองขุดดูมาลองระเบิดหน่อยนะ
แล้วก็กดย่อค้าง
อุ้ยได้ buff ว่ะ
อุ้ย เชี่ยกูที่
พี่ได้ buff ว่ะ
เฮ้ย
บอกวิ่งเร็วกับชุดเกราะ resistance 3
เชี่ยหนึ่งผม ไม่ไหวแล้ว
ได้แบบ 100 นาทีว่ะ
ขอก่อนละกันคืนอ่ะ
อุ้ยวิ่งเร็วด้วยชุด Chaos เจ็ดเค
ห้องบนห้องอะไรวะ พี่ขึ้นมาดูพี่
เดี๋ยวถอดชุดออก
ห้องข้างบนห้องอะไร
พี่ผมเจอ RPG แกโม
เจ็ดเคเก็บดีมา
เฮ้ย เจอคุกว่ะเจอคุกเจอคุก
พี่ตอนนี้พี่ใส่ชุดไอ้นี่อยู่ชุดของ Chaos Insurgency
ไอ้เหี้ยเจอ SCP
เชี่ยมีแต่เหี้ยอะไร
โอ้ยเชี่ยเชี่ยช่วยกูด้วยพี่ช่วยกูด้วย
มึงอย่าเพิ่งพูดคนเดียวดิเดนมึงรอคนอื่น
เฮ้ยพระเจ้า
ทหาร
ทหารเหรอ
เดี๋ยวอยู่ไหน
ทหารทหารทหาร
อยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างบนข้างบนเนี่ยลงมาลงมา
อุ้ยเจอบอสว่ะ
ลงมาละ
เฮ้ยบอส
พี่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 
เลเวล1ว่ะบอสยิงแม่งยิงแม่ง
พี่ทามโอ้โหเหี้ยกูไม่ไหวเลย
ไหนก่อนไหนก่อน
หาพี่ทามข้างหลังพี่ทามพี่ทามข้างหลังพี่ทาม
อุ้ยทหารลูกน้องน้องน้องมาลูกน้องมาเอาสุดเอาสุดระเบิด
เฮ้ยมันเท่ว่ะ
เทสัตว์
เท่เลย
มันว่ะแม่งมันว่ะ ไม่เคยมันขนาดนี้มาก่อน
เออเล่นไม่คำไม่ได้มันขนาดนี้เนี่ยจริงๆฆ่าตัวหัวหน้าเลย
SCP บอส
มันเป็นไม่มันเป็นหัวหน้า Chaos Insurgency เว้ยหัวหน้า Chaos Insurgency
พี่ตามเข้ามาพี่
เชี่ยมึงเท่จัดไอ้สัส
ล้างหนึ่งล้างหนึ่งไอสัตว์นี่ล้างหนึ่งอะเนี่ย
โอ้โห โอ้โหเฮ้ยมีอีกล่างเหรอ
พี่ล่วงว่ะชิบหาย
พี่ทำมันมีอีกล่างเห รอ
SCP SCP SCP
อุ้ยเอาของเก็บบ้านก่อนพี่ทำเอาของเก็บบ้านก่อนได้ เชี่ย
เชี่ยมืดว่ะ
เดี๋ยวกดขาดรอบนะในใจนะนี่เรื่องนี้พาร์ทสาม
เชี่ยต้องอุ้ยแล้วพี่ทำไหววะน่ะคนเดียวเนี่ย
ไม่ไหวไหวเหี้ยไม่ไหวไม่ไหว
ถอยก่อนถอยก่อนผมเอาของเก็บบ้านก่อนเดินเอาของเก็บบ้านเลยด่วน
หนีก่อนพี่หนีก่อนพี่หนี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  เฮ้ยพระเจ้าหัวหน้าเคออสว่ะเหี้ยตัวจริงตัวจริงเรื่องปิ้งย่างว่ะไอ้สัตว์
ผมหนึ่ง แน่ใจว่าโอ้โหพี่ part 3พี่มาดูกล่อง SCP ก่อนว่า
พี่กินข้าวอยู่นี่พี่กินข้าวอยู่ หาหัวหน้าเมื่อกี้พี่ล่วงอ่ะพี่หลุดกับมันเมื่อกี้ เสียดายว่ะถ้าเกิดว่าชุดนี้แม่งทำให้พังตัวได้เพื่อแม่งเจ๋งสะไดแย่ หรือพี่ไปเปิดมันวะ พี่เก็บคีย์การ์ดก่อนพี่เก็บคีย์การ์ด ฮัลโหลเหรอ โหมีให้ตอบเลย ไอ้เคอะไรเนี่ย ฮัลโหลเหรอ
จำ
พี่ตามมาละ
เมื่อกี้พี่หลุดเหรอ
ใช่ใช่หลุดพี่หลุดได้ยินไม่ได้ยินเลย
ใช่ใช่พี่
พี่กำลังเก็บคีย์การ์ดอยู่นึงพี่เก็บคีย์การ์ดอยู่
คือ
พี่ไปแล้วพี่
พี่แป๊บนึงกูขอดูของก่อนใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยพี่น่าจะเอาบิววิ่งกลับไปก็ดีไอ้ละวะไอ้ตัวบิววิ่งอะ
ขอดูที่ใช้อะไรก่อน
ไอ้ตัวปรุงยา
คือตอนเนี้ย ผม ได้ commander มา
เงียบคีย์การ์ดมาด้วยแล้วก็เดี๋ยวเอาที่ปรุงยาไป
มันเป็น ไม้ commander เพราะว่า แต่แป๊บนึงผม มันใช้
พี่กำลังขโมยโดของมาอยู่โดของเรามันอยู่
เฮ้ยพี่ผมได้ไม้สั่งชาออสมา
เฮ้ยถ้าเกิดเราสั่งลูกยูนิเคออนแล้วใช่ปะ
นี่ใช่ใช่
เฮ้ย
ใช่พี่เนี่ยใช่ commander right click to MT F ชาออส to ชาออสหมด
เฮ้ยดีว่ะดี
เฮ้ยใช่ใช่
ของดีของดี
เราก่อนพี่เราก่อน ไปไปพี่ไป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 
เฮ้ยผมใส่ไอ้นี่ผมใส่ไอ้หน้ากากแกนแล้วมันได้ไอ้นี่ว่ะ มันวิ่งได้วิ่งไวว่ะเฮ้ยนี่
ได้การสถานะปะได้การสถานะปะ
พี่ guardian มา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
พี่ guardian เกิดพี่
พี่ ไอ้เหี้ยบนหลังคาเลยพี่
ข้างบน guardian เกิด
ใช่เหรอ
ใช
เออ่
วิ่งหา
เหี้ย
บอสมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ถ่าย
กูไม่กล้าไปเลยอ่ะ
กูถ่ายรูป
อยู่บนบ้านเราอะนะ
พี่ขาสั่นเลยเหี้ย
อยู่บนหัวพี่
เออใช่เออเออรู้หัวพี่อ่ะเออเอาง่ายๆ
ใช่เหรออุ้ย
บินไปดูไหม
อุ้ยล่วงเลยว่ะ เฮ้ยงั้นเราลองเก็บ
เฮ้ยพี่แสดงว่ามีสองตัวดิถ้ามันมีสองตัว
อันงั้นเรารอเก็บ
ใช่
งั้นเรารอเก็บซากไหม
กูรู้แล้ว พี่กูรู้แล้วกูโดนอะไรตาย ไอ้เหี้ยที่มันคือว่าได้ไอ้เหี้ยนี่แน่เลย เกาะกูหายด้วย
คือไม่ประเด็นน่ะคือมันน่าจะเป็นตัวเดียวกันป่ะกูว่า
แล้วมันเดินมา
น่าจะเหลือเหรอพี่แม่ง มันอยู่ไกลไกลแค่นี้เองไงพี่
อือหือ ของพี่ก็เดือดเดือดของพี่เดือดอยู่ว่ะมาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แป๊บนึงผมเอา hammer มาตีผม hammer มันมีนี่ไหม damage ไหมนะ โอ้โหสภาพไม่น่ามีแล้วแหละกูว่า
มันเอาไว้เรียกลูกน้องเปล่าไอ้คอนนั้นน่ะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่ะ
มันเขียนว่า Destroyer 2 นะพี่ แต่อันเนี้ยไว้เรียกชาออสเอ้ยผมเฮ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งฆ่าชาออสตัวหนึ่งก็ได้เดี๋ยว
ไป
พี่แตกว่ะพี่แตกว่ะลาก่อย
ผมไม่รู้ว่าชาออส เรียบร้อย พี่ทามแน่ใจว่า part 3
พี่ปิดคลิปป่ะเพราะว่ามัน25 ทีแล้ว
ได้พี่เจ้า part 4อีกเหรอ
พอกัน ก็โอเคเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ไปขนของครับผมนะจาก Chaos ได้มาเยอะพอสมควรครับผมนะฮะอ่ะ บอกเลยว่าโคตรเดือดนะ part นี้ครับผมบอกเลยไม่คิดว่าจะได้เจอรัง Chaos Insurgency ผมเงียบไปนี่ไม่ต้องตกใจนะคือผม ช็อกอยู่ผู้ชมคือช็อกอยู่นะฮะ ถ้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนชอบอย่าลืมกดไลค์นะช่องใครสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย